สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ ว่าสีผ้า FC ไปตามแนวทางของพระธุดงค์สัญจรครับ FC ครับผม งวดที่แล้วนะครับเนาะ ของเพิ่นกระหลุดครับ FC ครับผม มาฟังงวดนี้นะครับเนาะแต่ว่าสิบ่ได้ฟังจากปากเพิ่นนะครับเด้อน้องทีมสิเป็นผู้เล่าให้ฟังคือเก่าครับเพราะว่าเพิ่น บ่ให้เบอร์โทรผู้ใดเนาะครับเนาะแม้แต่ว่าพ่อไหวเพิ่นก็บ่ให้เบอร์โทรมาได้ครับ FC ครับผม อยากติดต่ออยากคุยกับเพิ่นโดยตรงเพิ่นก็บ่ให้เบอร์โทรมาเพิ่นก็บ่เว้าคือเก่าครับ FC ครับผมเพิ่นอยากให้น้องทิพย์เว้าผู้เดียวนะครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมแนวทางของพระธุดงค์สัญจรน้องทิพย์สิเป็นผู้บรรยายให้ฟังว่าปู่เพิ่นบอกมาจังไดให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ FC ครับผมก็อย่างว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผมขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้เช่นกันตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันนะครับเนาะของ ปู่ธุดงค์พระธุดงค์สัญจรครับ FC ครับผมเอาติดต่อสายหาน้องทิพย์ให้น้องทิพย์เป็นผู้เว้าสู่ฟังจากคำบรรยายนะครับเนาะ FC ครับผม จากน้องทิพย์ครับ FC ครับผม นี่ละ
จ้ะ
เป็นจังไดหลังจากมาวัดล่ะลูก กลับไปบ้านล่ะ
จ้ะมาจากบ้านแล้วค่ะ
ฮอดบ้านล่ะตัวเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
คือว่าอีหลาโทรไปหาปู่เพิ่นอยู่บ่ลูก
จ้ะโทรไปเราบ่บอกเราว่าฮอดบ้านก่อนล่ะซั่นเราว่า
โอ้
ฮอดบ้านเราเลยโทรมาเพิ่นฮอดดีดอกก็โทรมา
<laughs>
ว่าโทรหาพ่อก็ได้ปู่บ่โทรหาหลานล่ะแต่เรา
โอ้คือเพิ่นจะให้อีหลาเว้าผู้เดียวเนาะ
จ้ะ
เอาก็ดีคือกันนะลูกให้อีหลาได้เป็นคนเว้า โอ้
เราเอาขันนั่นแล้วก็เอาขันไปเฮ็ดได้ มันเลขบ่เรียงกันนี่พ่อ
เออ
มันเป็น6แล้วก็0แล้วก็7แม่พ่อ
โอ้เลขมันกระจายกันอยู่
จ้ะเลขกระจายพ่อ
เพิ่นไปเฮ็ดเอาอยู่หัวหน้าหม่องเก่าบ่ลูก
จ้ะเราเอาขันไปเฮ็ดแล้วพ่อ
โอ้ขันโบราณที่มัน
ขัน น่ะ
ที่กิ่งน้ำมีลาน่ะ
จ้ะขันหน่วยนั้นเฮ็ดเลยเราว่า ว่าแต่ว่าอันเอาเงินมาขอเงินเอามาขอเงินมาขอเฮ็ดอันใดหนึ่งสีงามงามแล้วว่ะ
โอ้
ถึงเลยได้อล่ะแต่
เพิ่นเอาเงินบักข้อเฮ็ดเทื่อนึงบ่ลูก
จะเฮ็ดเลขสองตัวแม่พ่อสองตัวละ
โอ้เงินเฮ็ดเลขสองตัวนี่คือเงินบักข้อเฮ็ด
แม่น
แต่ว่าเอาขันโบราณนี่ขัน
ตัวนั้นแม่นขันพ่อตัวนั้น
โบราณเฮานี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดหั่นได้สามตัว
ได้สามตัวแต่ว่ามันบ่เรียงกันแม่พ่อมันเป็น
เออ
เป็น6เป็น0แล้วก็เป็น7มันอยู่ทั้งเทิงตั้งอันซับกันนะพ่อ
เออ
จ้ะ
เป็นหก แล้วก็เป็นศูนย์หรือเป็นเจ็ด
จ้ะ
อืม
บ่เรียงกันมันสิเป็นสลับกันอยู่แม่พ่อสลับ
เออมันใหญ่กันอยู่
จ้ะพ่อ
อืมแล้วก็ เอาเงินมาข้อเฮ็ดได้ ตัวใดก็ลูก
จ้ะ 14แดงเก่งครึ่งว่าซั่นพ่อเราว่า
14
งามงามหลายเราว่า
อืม อ้าว ว้า มีแต่ตัวเลขงามๆตัวนี้ลูกนี่
ยังว่านี่นะ เราบอกเท่านั้นเราพอเราว่า
อืม
อัน คือสิถือคือดอกหลางอนนี่เราว่า
เออ
เตียนในปูเครื่องสันนวาง
เออ
อัน ฟันนาของเขาของมาให้เราว่า
อืม
ไปแล้วฟันนาของเอาอันนั้นอันนี้ให้คือสิ
โอ้ปู่เพิ่นเฮ็ดเลขแล้วเพิ่นเลยฝันบ่ลูก
จ้ามันว่าเขาของมาให้คือสิได้คือสิถือคือดอกหลากัน
อืม
มั่นใจคืออัน หลีกลางมันแดงงามไหมฮะแล้ววะ
โอ้
ยังจริงๆเลยแล้ววะ
ตัว14นี่ติ
จ้าตัว14นะพ่อ ตัวนั้นก็งามคือกันแต่ว่าอันตัว14มันแดงแล้ววะ
โอ้ อืม ตัว14นี่มันแดงงามปู่เพิ่นก็เลยว่ามั่นใจตัวนี้
จ้าเลยบอกอันบอกพ่อให้เข้าใจเด้อเลขตัวเทิงมันบ่เรียงกันอาจจะซับเป็น06 07จังซี่ก็ได้67ที่ก็ได้แล้วอ่ะ
เออมันสิซับกันอยู่ในหั่นนะลูก
บอกเฉพาะเด้อบอกให้เราเข้าใจในละซั่นแล้วอ่ะ
อ๋อ เพิ่นปู่เพิ่นกัน แห่งว่าเพิ่นบ่เป็นเพิ่นเป็นคนบ่ค่อยเว้าบ่ลูกปู่นี่
เราบ่ค่อยเว้าดอกปู่
อืม
ปู่เราบ่ค่อยเว้า
อืม
แต่ว่าเราเว้าหยังเราหังเว้าว่า เราว่า เงินพ่อบ่ละลูกเฮ็ดไปนำเพิ่นหลายๆมีเงินบ่เราถามจังซี่ล่ะพ่อ
เออ อืม
นี่ก็ ให้บุญจันทร์มาหาพ่อก็ได้เดี๋ยวพ่อก็สิช่วยนำอยู่ดอกลูกกันเราอะ
อืมอืมปู่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่เนาะลูกเนาะ
ก็เป็นห่วงพ่อก็เห็นอยู่พ่อเราช่วยมาเท่าใดพ่อก็เข้าใจอยู่ดอกลูกหลาแต่เราอะ
อืม อืม ว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเฮาอยู่ แต่ว่าอันได้ถามเพิ่นบ่ลูกว่าเพิ่นไปนั่งเฮ็ดเอามื้อใดลูก
จ้ะ แต่หลังมื้อวันพระพุ่นแหละพ่อ
โอ้ตั้งแต่15ค่ำพุ่นน่ะตั้งบุญข้าวสากพุ่นน่ะ
หลายมื้อแล้ว เราว่า จ้าเราว่าหนูยากเราเลยบ่อันให้มาเราเลยมาฝันก็ฝันดีๆแล้วว่า
โอ้ เฮ็ดได้เลขมาแล้วก็มาฝันดีตลอดว่าติ
จ้าแล้วว่าอย่าบ่ว่างจะเคลียร์ไว้แล้วกันแล้วว่า
แม่นอยู่ดอกลูกเพราะว่า
ก็บ่ว่างพ่อก็ยันเมียแล้วว่า
ทำกับ อืมอืม
กูก็อยากเมียแล้วบ่โตแล้วว่า
อืม เออ อืม พอเพิ่นนั่งเฮ็ดเอาแล้วเพิ่นก็คิดฮอดพอดีว่าติ
จ้า
แต่ว่าหั้งบ่มีเวลาโทรมาบอก
แต่ อันโทรตามสายแล้วว่าอีหลาบ่ใครได้อยู่มีแต่พาไปหาหมอเพิ่นนำมือเป็นหลายที่ผู้เข้าใจอยู่แล้วว่า
อืม อืม
เดี๋ยวค่อยมื้อนึงให้อีหลาสำบายก่อนเดี๋ยวกูสิโทรเองแล้วว่า
เออ
ต้องเลยโทรมาหนูบ้านฮอดบ้านแล้วโทรมาอีกหนูก็เลยละ
โอ้อืม อืมเพิ่นก็ได้ปู่เพิ่นก็ได้เล่าให้ฟัง
จ้ะ
อืม ก็ดีดีอยู่เนาะลูกเนาะเพิ่นเล่าให้เฮาฟังเพิ่นบอก ให้เฮาเพิ่นก็เป็นห่วงเฮาคือจัง
จ้ะ
คือจังเฮาห่วงเพิ่นนี่ล่ะเป็นอันเดียวกันนั่นล่ะ อืม
พ่อก็บอกหนูว่าอัน หายาอันสมุนไพรอิหยังต้มกินนี่เด้อล่ะเด้อบำรุงกระเพาะไปนำเราอะ
อืม เออนั่นล่ะอีหล่าก็อย่าหักโหมหลายก็คือบอกพ่อบอกหั่นล่ะ
เรา จ้ะ
เฮาทำใจให้สำบายไปโลดคือจังมันบ่มีหยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนี่เฮ็ดตามปกติของเฮา อืม
มาก็นอนแอแลดเลยเด้อพ่อ
อืม
ว่าอัน หนูเมื่อยว่าพ่อหนูห่อข้าวต้มให้ว่าหนูบ่ห่อมื้อนี้หนูจังสิห่อให้ว่า
เออ อืม
ว่ามื้อใดหนูแห้งหนูสิห่อให้กินเด้อหนูว่าสิหนูเมื่อยแห้งเลย
เออ
หนูบอกหลาเจ้าเมื่อยก็เฮ็ดก็ได้แล้วอะ
เออ นอนยามเว้นก็บ่ฝันแล้วบ่ลูก
บ่ได้นอนพ่อสิได้ฝันนี่พ่อนั่นเนี่ยละมันจะนึงก็ผู้นึงเอิ้นละอันนั้นโอ้ยจักก็แม่นหยังพ่อ
เออ โอ้เห็นว่าบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่ได้นอนเลยตัวนี้
มื้อเว้นมาฮอดมื้อนั้นก็ว่าสิห่อข้าวต้มบ่ได้ห่อมื้อนั้นก็ไปเอามะเขียบเขามาอีกไป
อืม
แม่นไปเอาของอยู่ข้างหน้านะพ่อออกมา
อืมอืม
นอน
อืม
เย็นแล้วว่าอันข้าวโพดอย่าให้ไว้ให้มันแห้งแต่โอ้ยตั้งปานสิไปหาแนวใดพอตั้งสองงานสิไปไว้แนวใดไง
โอ้ยมันก็บ่ไหวแล้วลูกมันก็แก่ธรรมดานะมันแก่แล้วเฮากับ ขายนั่นได้อยู่
มัน
อืม
บ่ทันแก่ดอกว่าข้าวโพดนี่เบิ่งเปียกมันแห้งแต่มันอ่อนอยู่เด้
โอ้
เลยไปหัดตัดเอามาได้สองสามเสียงก็ใหญ่ของ
อืมข้าวโพดข้าวเหนียวเฮานี่มันนี่เป็นจังซั่นติลูก
จ้าข้าวโพดข้าวเหนียวเฮามันบ่แห้งเลยเด้พ่อตก
อืม เออ
อย่างนั้นก็ยังอ่อนอยู่
เออ อืม
เห็นแล้วบ่แก่เบิ่งแล้วว่าเฮาหนึ่งผู้ต้มมันอ่อนอยู่เด้ล่ะกันเอาก็อ่อนตัวมันก็ อันนี้เรามันบ่ได้อ่อนเลยซั่นเนาะของเขาสิกินเฮาแล้วแม่ซั่นเนาะ
เออ อืม
มากับเรา
อืมถึงว่ามันก็อ่อนมันก็นั่นธรรมดาอยู่เนาะลูกเนาะ อืม
จ้ะเอาต้มเอาใส่ถังแดงต้มมาต้มข้าวเดียว จักหน่อยเดือดมันเหลือกมันก็มาเอา
อืม
พร้อมเอาเพิ่นก็มาซื้อข้าวเดียวก็เบิดได้ละบ่ได้โดนเลย
โอ้
มาซื้อกินขาย20 บาท30 บาทแล้วแต่เพิ่นสิซื้อ โอ้
อืม
บาทก็ขายให้เพิ่นไปตามนั้น
เออเอาว่าขายในบ้านเขากับพ่อขายเนาะลูกเนาะ
คนในบ้านนั่นล่ะพ่อคันรู้จักเฮ็ดมันก็บ่อึดดอกเอาแนวว่า
อืม อืมบ่ อืม
ไปใส่ได้ซอย
เออบ่ หมายว่าบ่ต้องไปได้ไปตลาดยากเนาะลูก
จ้ะ เฮ็ดอยู่กับหันก็พอได้ขายเอาเคียงไปวางก็แล้วก็ต้มขายทั้งสดทั้งดิบในงานล่ะพ่อ
อืม เออ อืม
แตงก็ขายมา2-3 บาทก็ขาย
เออ เอา ปู่เพิ่นเว้าอีหยังอีกบ่ลูก
เราบ่เว้าอิหยังดอกพ่อมีแต่ว่าให้พ่อซับเอาในหันบอกพ่อให้พ่อเราเข้าใจเด้อล่ะ
อ๋อ
07แล้วก็67เราว่า
เออ
บอกว่าให้พ่อซับเอางานเด้อล่ะเราว่า
เออ โอ้06 07
แต่มีแค่พ่อขอล่างอย่างเดียวแต่ก็แดงแม่ล่ะเราว่า
โอ้แต่ว่าปู่เพิ่นเน้นล่างคือ14นี่บ่ลูก
จ้ะ14ก็คันเฮาอยากลดไว้ก็เป็น0440ก็ได้แล้วว่าเพราะว่า 1กับ0มันเลขอันเดียวกันนั่นแล้วว่า
อ๋อ อืมอืม
กูเราบอกตัวนี้แล้วพ่อ
อืมคันรถบัดนี้คันบ่รถก็ซื้อตรงๆรถเนาะ
แม่นพ่อ
อืม
คันลด04ตัวเดียวแล้ววะ
อืมคันมันรถก็ได้
จ้ะ
อืม
ตัวเดียวเด้อล่ะเราอะ
เออ
วันนี้ของปู่พุ่นปัด604เห็นไหมพ่อ
โอ้ของอันปู่วัดอันนั่นก็ได้
จ้ะ
604
จ้ะของหลวงปู่อยู่วัด604
โอ้ อืม
เราฝันว่าอามาเอิ้นสองมื้อแล้ววะ
โอ้
หลวงปู่หันแล้วว่า
เออ
อัน ไปยังละโยมแล้วว่า โยมบุญมีไปยังแล้วว่า
เออ
กูมาตีฆ้องว่าซั่น กูมาตีฆ้องหลวงปู่ว่าซั่น
เออ
บัดนี้เพิ่นเอาเลขมาให้เบิ่งได้พ่อ เพิ่นเอาเลขมาให้เบิ่งเลขออกส่วน ของพ่อเราเนี่ยแล้วว่าคันอีหล่ะเบิ่งไอ้อ่านเนี่ยล่ะ
เออ
กันหนูไปเบิ่งมันเลขอัน65นี่พ่อ
อยู่ข้ออ่า
พ่อเราได้ตัวของเทเลยเด้
ว่า
เบิ่งเบิดสุคนทั้งเขาไม่เรียนก็เลยวันนี้เอาบักสมมาหา เอาเปียกบักนาวออกมาหูออก
เออ
มันออกไหมคือเก่า แต่พอเป็นบ่แดงนี่พอเป็นคือสีน้ำเงินเท่านี้ล่ะ
อืม
แต่65 56นี่แหละอู้งามค่ะ
อืม
คือครับ56แค่นั้นล่ะงามงามอยู่เนี่ยพ่อเรา
เออ เลข เออเลขยกข้ออ่าน56
จ้ะ
แต่ว่าเลขกันปูเพิ่นให้มาอั่นคือ604
จ้ะ604ของปู่อยู่วัด
อืมแต่มันก็ใกล้เคียงกันกับของปูน ชุด พระธุดงค์สัญจรเฮาตัวละสันลูก
จ้าพ่อคล้ายๆกันอยู่แต่ไม่มี06คือกันหั่นนะ
อืม ครับผมกะเลขของพระธุดงค์สัญจรนะครับเด้อเพิ่นได้607กับ14ชุดเดียวครับ FC ครับผม แล้วก็ตาเหรียญ2ตัวเนาะค่อยมีหลายครับ FC ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ